แล้วมา ไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน
ไม่ไม่แนะนำตัวก่อนเหรอมาถึงก็เริ่มเลย
อ๋อ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนนะคะทุกคน จริงๆแล้วอยู่ที่ช่อง คาเรนไรเดอร์ เนาะ ก็จะทำเกี่ยวกับสายพันธุ์หมาเชลแลนชิปด็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นคลิปน่ารักน่ารัก แต่ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนแนวมาแนวแบบว่า stream อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับเกมแนวใหม่นะคะ Fall Guys อ่ะ บางคนบอกว่าเคยเล่นแล้วเนาะ แต่บางคนยังไม่เคยเล่นเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนละกัน อันนี้เป็นเกมแนวใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ เป็นเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาแปลงร่างเป็นแบบว่าไอตัวแบบเหมือนขนมอะ ขนมซองละห้าบาทอะ แต่ว่าแต่งตัวได้ ในห้องนึงเล่นกันได้ประมาณหกสิบคนเนาะ โหยคนเล่นเยอะมาก นี่กระโดด กระโดด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ มันเร็วมากเลย มันจะได้แบบความฮาอะไรอย่างเงี้ยดูดิ โหแบบถ้าเป็นคนจริงๆนี่หัวแตกหมดแล้วเนี่ย เอ้ย โหแบบแย่งกันแบบนรกแตก
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบทดสอบ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นได้แล้ว วันนี้นะพี่ว่านได้ชุดไก่แล้วนะคะ ดูดิแบบโหดูดีอะ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ละเก้าแล้ว แต่ฝีมือนี่บอกได้เลยนะ เหมือนเพิ่งเริ่มเล่น ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย เหนื่อยมากเลยกับการขึ้นตรงนี้อะเฮ้ย <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ดูแล้วอยากเล่นกันบ้างไหม บอกดู โอ๊ะ ปิวตกเลยอะ เราควรที่จะเดินอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่ก็ข้างซ้ายข้างขวาก็พอ แต่ต้องบอกก่อนว่าด่านนี้ยังไม่เคยผ่านเลยนะคะ เฮ้ยวันนี้แหละวันนี้แหละ อ้าว มันตื่นเต้นนะ เอาจริงๆนะ เฮ้ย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 มันไม่เป็นใจเลยทุกคน มันติดพอดี อะไรเนี่ย เกิดเป็นไก่ทั้งทีแต่ว่าตก รอบเลยนะ ค่อนข้างจะยากนะด่านเนี้ย บอกบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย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  ครั้งแรกเลย เฮ้ยเฮ้ยทันไหม ทันนะคะ ดีใจเหมือนถูกหวย เป็นครั้งแรกที่ผ่านด่านนี้นะคะ หลังจากเล่นมาแล้วเลเวลจะเก้าแล้วเหลือเก้าแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบจบตานี้หยุด stream ก่อนนะ
ทำไมอะ
ภาพไม่ชัด
น่าจะเป็นว่าเพราะว่าเน็ตหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าเราไม่ได้ปรับ
เขาเขาปรับ ปรับตั้งค่าไม่ดี
อ๋อ อู้ลาวโอเวอร์ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด จากห้าจากหกสิบคนก็เหลือห้าสิบกว่าคน แล้วก็เหลือแค่สี่สิบสองคนที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ส่วนคนที่ตกรอบก็จะตกไปจากช่องนี้ คือเกมมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะ แต่คือมันเหมือนเป็นเกมแบบคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาริโอนะในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในอะไรนะตัวเอง ที่แบบว่าต้องจับไว้ด้วยอะที่แต้มเล่นอะ
เอ่อ Nintendo Switch Switch
จะได้ยินเสียงของเจมส์ด้วยใช่ไหมตอนนี้
ใช่
อืม มีแอดมินอีกคนนึงกำลังนั่งดูอยู่ เป็นการ test ทดสอบระบบก่อนนะคะ เพราะอันนี้เป็นครั้งแรก ที่มา stream เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีกล้องด้วย เป็นกล้องวงจรปิดแอบจับอยู่ว่าทำหน้ายังไงเวลาแบบตกใจ บางทีแบบสะดุ้งขึ้นมาด้วยเลยนะ แบบขาเขอก็ไปอะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีผลอะไรอะนะ แต่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองนะคะ ของการเล่นเกม เฮ้ยอยู่ข้างหน้าสุดเลยอะ ด่านนี้ยากมาก ยากมากจริงๆ อ้าว มันต้องตกอะมันไม่ตกไม่ได้ แล้วความฮาของมันเนี่ยแบบชุดเหมือนเลยข้างหน้า จะไปจับ ถ้าเกิดจะจับเนี่ยให้ใช้คลิกคลิกเมาส์ด้านด้านซ้ายนะคะ ก็คือเป็นการจับเพื่อน แล้วเพื่อนเรามันจะไปอยู่ข้างหลังแทน <laughs> เหมือนเป็นการแกล้งอะ นี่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 เฮ้ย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  โอ้โหแล้วแต่ละคนนี่แบบ ลุดลุดโอ้โหปิว ตอนนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวออกแล้วตั้งค่าใหม่ เดี๋ยวจบตานี้ก่อน เฮ้ย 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 ผ่านไม่ได้แล้วทุกคน เราก็ต้องแบบว่าเดินให้ไม่ชนในเนี่ย มันเกะกะมากเลยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ย แพ้ได้ไง คืองงมากเลยอ่ะ แพ้ได้ยังไง เก่งขนาดนี้ แล้วแบบถ้ารอระหว่างที่เพื่อนตกลงไปอ่ะ ก็แบบดูเล็บตัวเองเนี่ยนะ ทำอย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบเหมือนไปทำเล็บมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคตัด
โอเค
ตัดเลยจ้ะ
เดี๋ยวออกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภาพไม่ชัด เราต้องรีบกด อี เอส ซี นะ ไม่งั้นเขาจะแบบรันแล้วก็ให้เราไปดูเพื่อนๆที่เหลือเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย อ่า ตัดออกใช่ไหม ตัดออกก็แค่ Alternate Tab เนาะ เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน